อ่าอยู่นี่ครับ กำลังคัดไส้เดือนอยู่นะครับเนี่ยกำลังกำลังจะแพ็คเหยื่อเลยใช่ไหมนี่ครับ เจ้าของสูตรตัวจริงครับเซียนน้อยครับอ่ะมาทักทายพี่น้องหน่อยเร็วอ่ะ
สวัสดีครับนะน้องหนึ่งนาทีนะครับ
แนะนำเหยื่อหน่อย สวัสดีครับนานะนะครับ วันนี้พบกับผมครับศักดา channel สวัสดีครับ วันนี้มาจะออกหมายสักหน่อยครับ ก็มาแวะที่ ร้านเหยื่อหนึ่งนาทีครับในนี้กำลังทำเลยสวัสดีครับผมสวัสดีครับเจ๊น้องครับ เนี่ยกำลังกำลังจะแพ็คเหยื่อเลยใช่ไหม อืม โอ้นี่ฮะกำลังจะแพ็คไส้เดือนนะครับ ป๋าสวัสดีครับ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  นี่ครับเจ้าของสูตรหนึ่งนาทีครับเนี่ยอยู่นี่ครับ กำลังคัดไส้เดือนอยู่นะครับ ครับผม อ่า อันนี้นะครับก็มีโอกาสได้มาเยี่ยม นี่คือนี่คือค่ายหนึ่งนาทีนะครับ เจ้าของสูตร โอ้โห นี่แผนกนี่ครับ
สวัสดีครับนะนะ น้องพีคหนึ่งนาที
เจ้าของสูตรตัวจริงครับเซียนน้อยครับ อ่ะมาทักทายพี่น้องหน่อยเร็วอ่ะ
ครับสวัสดีครับนะนะน้องพีคหนึ่งนาทีนะครับ
แนะนำเหยื่อหน่อย อ่าอ่ะแนะนำเหยื่อหน่อยเร็วฮะเซียนน้อยตัวนี้ตัวจริงนะเนี่ย
เอาเอาเอาเหยื่อตกปลานิ้นใช่ไหมครับ
ใช่
ก็จะมีเป็นสูตรหนึ่งกับสูตรสองครับ
อ่า
ครับผมที่มีหลักๆตอนนี้นะครับ
ครับมาเข้ามาร้านหน่อยเร็วมาขอเป็นไกด์วันนี้ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับช่องศักดา channel นะครับ ได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมค่ายหนึ่งนาทีนะครับ ที่ ตรงนี้คือร้านนะครับ อ่ามีอุปกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่ครับ นี่ครับเหยื่อไม่ว่าจะเป็นเหยื่อตะกั่ว
กระชัง
อ่ากระชังนะครับดูนะครับ
มีทุกอย่างครับ เหยื่อปลอมมีหมดครับ
อ่าเหยื่อปลอมแล้วก็
ชิงหลิวอะไรก็มีครับ
กระชังนี่ครับนี่ชุดชิงหลิวมีครับ มีหลายราคาหลายยี่ห้อนะครับเนี่ยเดี๋ยวเข้ามาได้เลยเดี๋ยวเซียนพีคเขาจะแนะนำให้เองนะครับนี่เหยื่อนะครับ
ครับ
นี่คือแบรนด์หนึ่งนาทีนะครับมีด้วยมีด้วยกัน ตอนนี้มีกี่สูตรครับ
สองสูตรครับ
มีอยู่สองสูตรสูตรหนึ่ง
เป็นสูตร สูตรหนึ่งจะเป็นตัวติ๊กเกอร์สีเหลืองนี่ครับ
นี่ครับอ่ายกขึ้นมายกขึ้นมา
นี่ครับสูตรสองจะเป็นตัวสีเขียวนี่ครับ
นี่เห็นไหมครับ
จะมีสองสูตรครับ
อ่า นี่น้องพีคครับน้องพีคเป็นผู้จัดการอยู่ตรงนี้นะครับในเรื่องของอ่าใครต้องการอ่ะมาดูครับนี่คือ คันเบ็ดครับคันเบ็ดนะครับที่ เอาไว้จำหน่ายนะครับไว้ให้กับพี่น้องนะครับ อ่าเซียนไม่ว่าจะอยู่ในตรงไหนนะครับก็มาเลือกซื้อเลือกหาได้เลยนะครับ นี่อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นตะข่ายตะกร้อนะครับ อ่า สายเอ็นสายลีดนะครับมีทุกอย่างให้บริการไม่ว่าจะเป็นที่ตั้งคันนี่ครับ ที่ตั้งคันเนาะ นี่ครับมีทุกอย่างครบนะครับน้องพีก
stopper แผงก็มีครับ
อ่า นี่ครับ stopper ตัวนี้เป็นแผงเลย
ตัวโลเก็บสายนี่ก็มีเหมือนนะครับโล
ตัวโรยเก็บสายใช่ไหม
ครับ
อืม
เป็นที่เก็บสายชิงหลิวครับมีเหมือนกัน
อ๋อนี่ครับมีทุกอย่างครับเรียกว่าอ่าเบ็ดจะเอาแบบไหนนะครับเบ็ด อยู่นี่ครับ
แต่ถ้าคนแบบอยากเริ่มต้นอยากได้เก้าอี้ก็มีครับนี่สีแดงนี่
อ๋อนี่ไงที่เก้าอี้ที่น้องพีค
ใช่ครับ
อ่าลงอยู่นะครับ
ใช้อยู่
ราคาที่
สองพันห้าร้อยห้าสิบครับ
อ่านี่ครับไม่ว่าจะเป็นรอกเนาะ
ครับมีทั้งเบสทั้งสปินครับ
มีทุกอย่างให้เลือกสรรนะครับ อ่านี่ครับชุดนะครับนี่คือร้านหนึ่งนาทีนะครับที่วันนี้ได้มีโอกาสพาน้าๆนะครับมาเยี่ยมชมนะครับก็อ่ะน้องพีคก็ฝากพี่น้องฝากน้าๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม ครับ ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้ป๋าจะเอาเหยื่อไปตกที่บ่อ ว่าจะไปบ่อลุงป๊อกเดี๋ยวต้องใช้เหยื่อสูตรไหนมาให้น้องพีคแนะนำหน่อย
อยาก
วันนี้มา อ่าอุดหนุนเหยื่อนะครับที่
ไปบ่อลุงป๊อกใช่ไหมครับที่ผมเคยไปใช้นะครับก็จะมีเป็นสูตรหนึ่ง
อ่าใช่ สูตรหนึ่งเนาะ
ครับ
สูตรหนึ่งกับ
แล้วก็ผสมยูฮู
ยูโฮ
เป็นไฮเกรดนะครับยูฮูตัวไฮเกรด
ไฮเกรดนะครับ
ผสมถ้าไม่พอก็ เพิ่มปังป่นหน่อยก็ได้ครับให้เหนียวขึ้นหน่อยนึง
ให้เหนียวขึ้นนะ
ครับ ที่จะใช้เป็นหลักๆนี้ครับหรือถ้ามันเหนียวเกินไปเนี่ยครับก็มี
หลักๆลำ
มะพร้าว
นี่
อ่า ครับ
นี่เลยเดี๋ยวจะเอาไปปั่นให้ป๋านี่
อ่า
นี่เลยอ่ะ
โอเควันนี้พอดีนะครับได้เข้ามาหนึ่งนาทีก็จะมาอุดหนุนเหยื่อไป
เออ
ลงบ่อด้วยนะครับ
อ่าเซนีปั่น
หนึ่งกับสองรวมกันเดี๋ยวจะปั่นให้
อ่าครับ
ไปลุงป๊อก
วันนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูด้วยนะครับว่าวันนี้เหยื่อหนึ่งนาทีจะทำงานนะครับอ่ะหลังจากที่เคย รีวิวให้แล้วนะครับก็นี้ก็อีกเป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่วันนี้ผมก็จะ อ่า ได้ เอาเหยื่อหนึ่งนาทีนะครับเดี๋ยวจะ คอยชมนะครับนาๆนะครับคอยชมกันนะครับ โอเคครับ อ่านี่ครับป๋าเหน่ก็มิกให้ผมเรียบร้อยนะครับอ่า
สูตรหนึ่งสูตรสองรวมกันครับ
สูตรหนึ่งสูตรสองนะครับ
แล้วก็เพิ่ม รำสดไปอีกถุงหนึ่ง
แบนหนึ่งนาทีนะครับนี่
ถ้าตกคลองส่งน้ำถ้า ถ้าตกคลองส่งน้ำป๋าต้องหาชิปมะขวิด
เอาเอาคลิปใส่สักหน่อยเนาะ
มาใส่สักคำสองคำ ครับ
เพื่อเพื่อความเข้มข้น
ที่
นี่ครับ
ราช
ต้องต้องเรียกว่าเจ้าของแบรนด์นี้นะครับ ตัวจริงเสียงจริงแล้วก็ได้ออกหมายจริงนะครับ ไม่ใช่ว่ามโนกันนะครับ เห็นภาพผลงานกันสดๆเลย
เมื่อวานให้เจนุกห้าหกโลอ่ะเมื่อวาน
อืมเห็นไหมครับ เมื่อวานก็ผมนั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม คลิปผมเพิ่งปล่อยไป <laughs> เพิ่งเสร็จ
แล้วตัวสวยๆด้วย
อ่า
อ่ะนี่ให้ป๋าเลยครับไว้ไว้ตก
โอเค โอ้โห ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากอ่า
ครับครับ
นี่ครับครับผมนี่คือสูตรหนึ่งนาทีนะครับอ่าป๋าเนี่ย
ครับครับ
สนับสนุนเหยื่อ
ไม่ต้องซื้อเดี๋ยวให้ไปให้ไปโปรโมทให้
ก็บ่อยครับ ผมก็ ลงให้ ก็ผ่านมาอยู่เรื่อยๆนั่นแหละนะครับ บางทีเรา ก็แวะมาซื้ออะไรซื้ออะไร
อ่ะ
นะครับ
โอเคเดี๋ยว
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราคอยตามผลงานนะครับ